สวัสดีครับพบกับช่องบ่าววัฒน์ เมืองสกล JO2 Official ครับ นะครับอ่า คำแรงนี้ครับ นี่ กำลังเตรียมครับนี่ กำลังขนเครื่องดนตรีขึ้นครับ นี่ครับทีมงาน อ่า นี่ครับ นี่ครับหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นชัยภูมิครับทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง จะตั้งกองแล้ว
เออ
ตอนนั้นมันไม่กอง
นี่ครับ <laughs> นี่ครับกองอยู่หุ่น <laughs> กองอีหลีนี่ครับ เนี่ยอ๋อหัวหน้าแก๊งครับ
ตอนนี้ มันกำลัง
นี่ครับเมื่อมือกองสุดรอ ขาจะบีเด้ออย่าลอยเด้อ <laughs> เออ นี่ครับ นี่ครับพามาชมเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆ ผลไปเรื่อยๆครับ ตอนเวทียังไม่เสร็จ เนี่ย อาจารย์จอมอครับ อาจารย์จิมมี่ครับ มือเปือ <laughs> ลิงอมมะกะเบาลิงอมมะกะเบาบอก <laughs> โอ้ครับ บัตรการกุศลนะครับวันนี้ที่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นี่
ทุ่งกุลาครับเนี่ย
อ่าเออตำบลทุ่งกุลาป่ะเหรอ
แม่นแม่น
บ้านอย่างวะ
บ้านห้องห้องสังครับ
เออบ้านห้องสัง เออ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวขนของก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ่านี่ครับ
บัตรละยี่สิบ
บรรยากาศ บรรยากาศนอกงานครับเนี่ย
ที่ได้ไหม
กำลัง คนกำลังเริ่มมาครับเนี่ยบัตรการกุศลนะครับวันนี้ มาดีนะครับสอดแจงจากปางครับ อ่า มืออื่น มืออื่นอยู่ทางห้วยเกิงกุมภาวาครับพรุ่งนี้อุดร นี่ครับ เอ่อว่าไงครับด็อกเตอร์
ตอนนี้มาดูนะครับ หมวกการกุศลนะครับใบละยี่สิบนะครับ ครับหย่อนลงบาทแล้วก็
<laughs> เฮ้ยการกุศลอยู่ปะ
หย่อนแบงค์ยี่สิบลงในบาทแล้วก็เลือกหมวกได้เลยนะครับ การกุศลครับทำบุญด้วยกัน ครับด้วยกัน
ครับ
นายพี่เก่าต้อนเป็นไหมครับ สุดยอด
เออนี่ครับโอ้มีแต่ใบสวยๆครับใบละยี่สิบบาทครับเนี่ย
นี่ครับ
เอองามเด้ไอ เออคือ
ไปแล้วครับ
เออเออคือคือโอ้ย จะอยู่ใส่ละใจเขาไหม
นี่นะครับ
เป็นวะ
ครับได้หมวกด้วยได้บุญด้วยนะครับทำบุญร่วมกันครับ
โอ้ เออเออ โอ้ว่ะเออนึกว่าเพิ่นมาขาย นี่ครับ หัวหน้าแก๊ง
โอ้ย
มามาเว้ย
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับการกุศลครับย้อนลงบาทได้เลยครับนี่ครับใส่ละเท่ใส่ละรอครับนี่ครับ
เออยี่สิบบาทใช้ใช้บาท
ครับ โอ้งามงามงาม งามนี่ครับนี่ เอานี่เพิ่นให้ลงยี่สิบบาทครับเนี่ย
ที่นะครับ บ้านฮ่องสังนะครับวันนี้นะครับ
แบบนี้เหลือสิเหลือใบเดียว
ครับ
การกุศลนะครับ
การกุศลครับ
ครับหมวกมีเยอะหลายแบบนะครับเลือกได้นะครับ
นี่แบบพี่ใส่อยู่เนี่ย
เออ
ได้หมวกความได้บุญน้ำพี่น้อง
มีไหม
ครับ
บุญน้ำกันครับผม
เออ
เงินบ่ได้เอาไปใช้ครับเงินไว้ในบาทนี่แหละครับ
บาททุกสตางค์ ต่อยอดผ้าป่านะคะ
อ่าเงินนี่ไปต่อยอดผ้าป่าครับ
เออ เออครับ
มีหลากหลายมากมายหลายแบบหลายสีสันนะครับ
ขันกันนี่ครับขันกันนี่
อ่ามีครับขันก็ได้ครับขันก็ยี่สิบบาทนะครับ
เออหลายหลาย
ครับ ขันก็ได้เอาไปปลุกยังมาเศร้าเด้อขันบ่มีไก่ออกไก่เอาขันไปขันแทน
<laughs>
การน้ำเจตีครับ
ค่อยค่อยกันซื้อไก่โดดดิ
บ่มีบ่มีไก่กับขันได้นะครับขัน
<laughs> เป็นไง
ตะกร้าอันน้อยๆก็ยี่สิบเนาะ
ไปรุ่นใจรุ่น
ยี่สิบบาท
วัยรุ่น อ่ะแซ่บบ่ครับ เออ
มันเป็นยอแก้มมันเอาฝักบัวแก้มเดียว
อันนี้ห้าบาทครับห้าบาท
เออ
ครับห้าบาท หย่อนลงในบาทนะครับต่อยอดผ้าป่าน้ำกันครับบุญบ้านเฮา
อ่า ครับ
วัดบ้านเฮา
ทุกบาท
<laughs>
บ้านเฮา
เข้าวัดนะครับต่อยอดผ้าป่านะ
เงินทุกบาทเข้าวัดครับ
โอ้ครับนี่หลายนะครับนี่
ครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับที่
หมวก
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
โค้งหน้าวัดครับ
โอ้
อ่าซอยกันมา
ไป
ครับ
อุดหนุน
ได้แล้วบ่
ไปร้านไหมครับไป
ไป
ขอบคุณอะไรครับผม
ครับ นี่ครับ หางานครับบัตรการกุศลนะครับวันนี้อ่านี่ครับโอ้พ่อค้าแม่ค้ากะ
เอา
ถือว่า โอเคจ้ะครับเนี่ย นี่ครับ
แก่นขอนอนบันเทิงศิลป์ครับ
<laughs> บ่แม่นแก่นนครบ่
พระเอกใหญ่ตลอดกาลครับ ที่แม่นเมืองใหม่ครับ พระเอกหมอลำหนุ่มจากเมืองอุบลราชธานีนะครับ แต่ว่าคือมันมีรูปนักดนตรีไป
<laughs> นี่ครับ
ระบบเครื่องเสียงนะครับทีมงานซอกราวนะครับ อ่าบรรเลงให้ครับกำบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับผม ทีมงานชุดอาจารย์มือมิกซ์ครับผู้ผสมเสียง
<laughs> ว้านี่ครับ
อ่าอีกไม่นานเกินรอครับพี่น้องประมาณ สามทุ่มนะครับเริ่มทำการแสดงครับคืนนี้นะครับบัตรการกุศล
เนาะ
ของบ้านเฮาซอยกันพี่น้องต่อยอดผ้าป่าน้ำกันเด้อนะครับบ้านฮ่องสัง
แจ๋วแจ๋ว
ตำบลทุ่งกุลา
แจ๋วแจ๋วครับ
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ โอนบัญชีก็ได้ครับอ่าถ้าติดต่อยอดผ้าโอนเข้าบัญชีก็ได้เด้อ
<laughs> เออ
ตกใจครับเดี๋ยวมาที่ไหนวะเห็นแก่นนครมันไปสมจิตโพธิ์ทองครับ เออโอ้แม่นนะครับอันนี้เป็นป้ายเป็น ลงเป็นสอบจนะครับ เดี๋ยวมาที่แรก
โอ้มาเป็นสมจิตบ่ดอกบ่
เดี๋ยวมาที่แรกมันป้ายสมจิตโพธิ์ทองนะครับบ่แม่นนะครับอันนี้เป็นป้ายสอบจเพิ่น ครับอำเภอสุวรรณภูมิเขตสองครับพี่น้อง มาเลือกกันได้ครับวันที่หนึ่งกุมภา
ฮะ ครับเฮ็ดหยังครับเนี่ยนี่ เฮ็ดหยัง
กำลังกำลังเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเศร้าครับ
<laughs> มองนอนก็ว่าเนี่ย <laughs> โอ้ยหมอแคนเนาะครับ ยายโกย คอยบอกเด้ออย่าไปยอมแหมทรงผมนี้นะ อย่าไปยอมผมขาวเด็ดขาดเลยโอ้ยเจ้าก็ยังบ่เชื่อคอยไปยอมเฮ็ดหยังวะ นี่ครับ
แต่ผู้อื่นเขายังย้อมสีแต่ผู้อื่นเขายังย้อมสีเขียวสีแดงครับ ผมต้องการสีขาวผมยังย้อมสีขาวครับ เขาว่ารอสีขาวรอ
<laughs> ครับเนี่ย นี่ครับอ๋อกำลังนะครับจัดดง อ่ะ ครับเห็นแล้วมาเด้อครับสอดแจงน้ำกันครับโตลมหนาวครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ